โอเค เดี๋ยวคุณจ้านะครับ รบกวนนิดนึง ลองส่งการบ้านปกติให้ผมดูหน่อยว่าเดิน leader walk จังหวะเป็นยังไงบ้าง
โอเคเดี๋ยวเลยนะ
จะไปเลยครับเดินเลย ธรรมดาคุณจ้าเดินประมาณนี้เหรอความไกล
ใช่ครับ
ไกลไปนิดนะ เป๊ะนิดนึงคือคนขยับปุ๊บดึงเลย ให้เป๊ะนิดนึง แล้วก็รอรถ defense เนาะ เดี๋ยววันเนี้ยพอเขายอมรับรถ defense ปุ๊บเราจะสั่งทันทีนะครับ เวลาเราสั่งเนี่ยให้เรายืน smart smart โอเคนั่งแล้วเนี่ยเป๊ะเลย 100%
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
พอผมขยับปุ๊บเนี่ยก็ดึงเข้าไปเบาๆ คอย
คอย
ขยับไม่เนี่ยจริงๆแล้วคำว่าไม่ต้องเกิดจากตรงนี้ครับคอยพูดตามผมเลยคอย
ไม่ คอย
ขยับ กลับ ชมเก่งมาก
เก่งมาก
เนี่ย eye contact คำว่าไม่จริงๆแล้วต้องเกิดจากการที่เขาทำผิด ไอ้ที่เวลาเราไม่แล้วเขาไม่รู้เรื่องครับเพราะเขาไม่รู้ว่าไม่มันคืออะไรอย่างเงี้ยสมมติคอยขยับใช่ป่ะเวลามัน fail มันตามมันไม่เข้าใจไม่แล้วเรากลับที่เดิมเนี่ยมันจะรู้สึกว่าคือการ stun นึกออกไหมจริงๆแล้วว่าคำว่าไม่ครับมันเกิดจากการฝึกที่น้องหมาไม่เชื่อฟังแต่ถ้าไม่มีกระบวนการเนี้ยแล้วเราเข้าใจว่าใครๆก็บอกให้พูดว่าไม่ no หมาจะเข้าใจว่าเหมือนเราเห่าอ่ะ no แล้วมันไม่เข้าใจไม่ใช่เข้าใจสัญลักษณ์ว่าไม่ไม่หรือ no คือ stun เฮ้ยอย่าตามมา โอเคไหมเห็นหูไหมครับ eye contact มาคือหูลู่ eye contact เกิดจากอะไรเกิดจากจังหวะที่ไม่คล่อมท่าเป๊ะเดียวกันเลยนะที่ผมสอนคือท่า leader walk ถูกไหมแต่คราวเนี้ยพอเขายอมปุ๊บเราอิงจาก leader walk มาช้าๆเนิบๆออก้ามองเฉยเลยครับแต่เนี้ยต้องถามตัวเองแล้วว่าเวลาเราไปซ้อมเนี่ยเวลาเราเริ่มโกรธมันอะคล่อมจังหวะไหม อาจจะทำอยู่นะแต่เป็นอาจเป็นจังหวะที่แบบเหมือนไวๆรีบๆอะแล้วมันก็กลายเป็นคล่อมเป็นไปได้ไหมไม่รู้อันนี้เดาเฉย
เป็นไปได้แหละเพราะอยู่ในหมู่บ้านบางทีมันมีสิ่งเร้าเยอะมาก
เราต้องการเคลียร์ให้จบให้ไวถูกไหม
อืม
ประมาณนั้นเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ลองหาข้อมูลดูครับเพราะว่าเมื่อกี้คุณจ้าลองสั่งคอยอ่ะครั้งที่สองมาแล้วมองมันมาไงแล้วก็ชมเก่งมากเอาแค่คอยขยับกับชมก่อนนะเดี๋ยวเราจะหน่วงเวลาเราจะให้เขารู้เป็น symbol ก่อนเนี่ยไปหางชี้ลงอยู่เลยคิดแต่ถ้ามันไม่คิดมันจะเป็นหางอย่างงี้ ปึ๊บสั่งคอยครับ
คอย
ขยับกับชม
เก่งมาก
eye contact หูลู่ด้วยเห็นปะหูหางตาสุนัขไม่หลอกกัน เห็นไหม eye contact นี่ไงเนี่ยลิงก์ติด <laughs> มันจะบอกว่าออก้า ยังดีอยู่คือให้แต้มออก้าก่อนว่าเฮ้ยมันยังดีอยู่เว้ยอันนี้เราเห็นพร้อมกันนะเพราะตอนแรกเรากังวลกันมากถูกไหมครับอันนี้คือให้เห็นพร้อมกันเลยนะว่าหูมันก็ลู่ตามันก็ยกหน้ามองไม่ใช่มองอย่างนี้ด้วยนะ ถูกปะไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหา คอยด้านข้างอีกทีครับ
คอย
ขยับ eye contact กลับชม
เก่งมาก
หูลู่เห็นไหมยังครบอยู่อ่ะไม่มีปัญหาเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งเอ้ยดึงซ้ายคุณจะไม่มีปัญหาผมเข้าใจทุกบ้านที่มาเรียนอ่ะตั้งใจหมดแต่อย่างที่บอกคืออีกคำหนึ่งที่ผมว่าทำแหละแต่จังหวะมาดันค่อมความหมายมันเลยไม่ตรงแต่ทำนะ แต่ค่อมไอหมาน้องหมามันก็เลยเข้าใจอีกอาจจะไปเข้าใจอีก feel หนึ่งคอยขยับ กลับแล้วก็ชมซ้ายแล้วหย่อนเออจริงๆซ้ายแล้วหย่อนคือมันจะลองเราก็ปฏิเสธอ่ะได้แล้วก็หย่อนไปเรื่อยๆอ่ะถามว่าพอเมื่อกี้ดึงประมาณ 5-6 ครั้ง เนี่ยนั่งแล้วคอยไปข้างหลังครับ
คอย
ขยับ กลับ ชม
เก่งมาก
เนี่ย eye contact เห็นไหมมองถ้าเขาไม่ใส่ใจคุณจ้าเลยมันจะต้องนั่งไปยังนั่งเฉยๆอ่ะ จะคุณจะทำอะไรก็มันต้องไม่สนใจแต่ถ้ามันมองแสดงว่ามีลิงก์ครับแสดงว่าความใกล้ชิดของเราเนี่ย ยังมีประสิทธิภาพอยู่แต่มันอาจจะมองความใกล้ชิดของเรากับการที่เรามี reaction กับมันเนี่ยเป็นความสนุกของมันอ่ะเดี๋ยวเราไปให้ครบมุมก่อนไม่มีปัญหาผมบอกเลยว่าออก้ายังเลี้ยงได้ แล้วเราต้องไปหาจุดของเราแล้วว่าเราสื่อสารกับมันยังไงมันเลยค่อมจังหวะวะโอเคไม่มีปัญหาไม่มีใครผิดไม่มีถูกเนาะบอกเฉยๆด้านหน้าอย่างนี้เราหันประมาณ face to face เนาะเป็นการ bookmark ว่าถ้าเสียงสูงแบบนี้แสดงว่าออก้ามาถูกทางเวลาที่เราไม่ได้เข้าสายไม่ได้เข้าระบบเงี้ยครับเวลาอยู่บ้านเนี่ยแล้วออก้ามันทำถูกใจอ่ะเราตะโกนลงไปแค่ออก้าเก่งมากมันจะได้มั่นใจว่าอ๋อสิ่งที่มันทำณปัจจุบันตอนนั้นอ่ะเฮ้ยมันใช่มันดีเสียงสูงพยายามให้เด่นขึ้นมาเลยครับซ้ายอ่ะคอย
คอย
ขยับมาด้านหน้าครับใช่ขยับแล้วก็กลับ แล้วก็ชม
เก่งมาก
ตอนไป ไม่มอง แต่ขาคุณจะกลับมันเริ่มมอง อันนี้ผมถือว่าก็ยังมีลิงก์อยู่ แต่อาจจะไม่อาจแต่ตอนแรกอ่ะมันอาจจะสนใจเสียงหมาที่เห่าจากฝั่งนู้น
คอย
วงกลม เก่งมากลูกหัวสองที
เก่งมาก
แสดงว่ามันใส่ใจมันไม่ใช่ว่านั่งแล้วมันทำท่าแบบเบื่อเบื่อโง่ๆไม่ใช่เนี่ยนั่งเห็นปะ นั่งเรื่อยๆเห็นไหมครับคราวเนี้ยอย่างที่บอกหูเป็นกระต่ายเลยนะไม่สามเหลี่ยมแล้วแล้วก็นั่งบ่อยขึ้นคราวนี้ถามว่าไอ้นี่มันกบฏหรือเปล่ามันอาจจะแค่ลองแต่ไม่ได้ถึงขนาดกบฏ มันอาจจะตีความหมายที่เราวุ่นวายกับมันเราด่ามันคือความสนุกที่มันชอบเหมือนแลกกันนะครับเจ็บตัวแต่คุ้มเจ็บตัวนะรู้นะว่าแม่โกรธแต่มันรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะแม่ก็อาจจะผ่าจากโต๊ะทำงานมายุ่งกับฉัน
สนใจมากเลย
ใช่ตอนนี้เราจะลองให้คุณจ๊ะลองทำงี้นะครับตัวเดี๋ยวผมจะไกด์ทางให้1 2 3กลับชมด้านหลังต่อเลยครับคอย
เก่งมาก คอย
เห็นไหม ด้านหน้าครับ
เก่งมากคอย
อ่ะเดินวน
เก่งมากคอย
ไม่เนี่ยลุกปุ๊บไม่กับท่า
ไม่
standby ครับแล้วรอวน loop ปุ๊บแล้วสั่งคอยเดินวนครับ
คอย
เห็นปะ eye contact หู เก่งมากจับตัวเป็น
เก่งมาก
symbol เรายืด smart smart ก็ชมเขาทีเก่งมากแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ ลืมชื่อครับ
อุ๊
คุณอู้อีกทีนึง อยู่เบอร์ที่เขารู้สึกผ่อนคลายเนี่ย1 2 3 4 5เก่งมากออก้า
เก่งมากออก้า
แล้วเดินไปหาคุณอูครับเบรก1 นาทีแต่คุณอูลองนั่นแหละเดี๋ยวให้คุณจ้าพาไปใจเย็นๆใจเย็นๆไหม พร้อมปุ๊บคุณอูเดินเลยครับกลับมานะครับกลับมาเสร็จปุ๊บเห็นเขานั่งปุ๊บเราสั่งคอยเลย หยุดตามครับเอาปลายเท้าเราเป็นเส้นลอยๆคอย
คอย
ขยับ หลังคอย
คอยเก่งมาก
เนี่ย eye contact เห็นปะ
เก่งมาก
กลับไปดีก่อนครับคอยให้กลับที่แล้วค่อยชมนะไปเลยเดินบน
คอย คอย
ไม่
ไม่
ไม่ปุ๊บเรากลับท่า standby ท่าใจพร้อมรอเขานั่งหรือหมอบ คอยเดินบนครับ
คอย
eye contact โอเคหูโอเค เก่งมากจับตัว2ทีเป็น symbol
เก่งมาก
เป็นสัญลักษณ์โอเคแล้วยังสามเหลี่ยมไปเลย1 2 3 4 5ชงข้อเสียงสูงเก่งมาก
เก่งมาก
เดินไปหาคุณจ๊ะ แล้วเราเบรกอีก1 นาทีเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมลองบ้างเอาไปนั่งที่เดิมแล้วก็ได้ครับ ผมเดินให้ดูนะ นี่คือผมนี่คือผม เดี๋ยวผมเดินเซตหนึ่งเลยนะครับ ผมดูทานเลยเลยนะ คอย เก่งมากคอย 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 เก่งมากไม่ คอย คอย เก่งมากคอย ไม่คอย คอย เก่งมากคอย คอย เก่งมากคอย เก่งมากคอย คอย โอเคมา Good job
ภาพด้วยถ้าเป็นเรา
อ่ะอย่างที่บอกถ้าสมมุติว่าผมสวมบทบาทแทนได้คือการตอบรับว่ามันเหมือนกับที่ผมเคยบอกว่าพอมันไม่รู้จักกันอ่ะมันก็ลองดูว่า ranking อ่ะ ผมกับเขาอ่ะเอาอยู่ไหม กัดเลียทับพิงคือการข่มการโดดใส่ตะกี้คือการทับและพิง ถ้ามุดโดดปุ๊บแล้วผมป้องกันตัวไม่เป็น ผมแก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ มีการตกใจมีการกรีดกราร์ดไม่ดึงเขาออกภาพจำ first impression เขาจะรู้สึกว่าไอ้นี่แหละแม่งอ่อนแอคราวนี้จะเห็นว่าผมไม่เกรงใจเจ้าของเลย ดึงออกดึงออกแต่ดึงออกปุ๊บอย่างที่ผมบอกครับ
ใช่
leader walk ผมจะไม่ชะงัก ดึงออกผมเดิน แต่ที่บอกที่สอน leader walk คือเวลาคุณเดินอ่ะคุณไม่ต้องสนใจว่ามันจะกัดสาย หรือมันทำอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดและดิวกับมัน มันจะเข้าใจว่าอาจจะเข้าใจว่าการกระโดดทำให้เราอ่ะไม่ควบคุมมัน กลายเป็นทะเลาะกับมันอยู่เพราะฉะนั้นคือเวลาผมดึงอ่ะปุ๊บผมก็จะเดินเลย คราวนี้คุณก็เห็นว่ารอบสองมันก็จะมีอาการลองอยู่ คือการ random สุ่มที่ผมเคยบอกไปว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ get ภายในครั้งเดียวหรอกมันก็ลองเอา make sure ว่า โดดอย่างเงี้ยยังอยู่ไหม ครั้งที่สองยังมีแต่ครั้งที่สามเริ่มเดินตามเวลาหยุดคุณจะเห็นว่าเวลาหยุดก็ไม่เหมือนพวกคุณหยุดพวกคุณซ้อมกันมามันจะหยุดเป๊ะถูกไหมของผมมันจะมีแบบกระเถิบหนี ผมดึงเข้ามันกระเถิบหนี มันก็ลองสุ่มดูว่าถ้าฉันไม่ยอมแก จะว่ายังไงแต่ท้ายสุดอย่างที่บอกครับผมไม่มีอาการอะไรผมก็ใช้เชือก ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะแต่ไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมกันเหมือนกันนะแล้วก็จะดึงกัน balance balance จะไม่มีการใส่อารมณ์ เวลาสังเกตนะครับเวลาผมดึงอ่ะผมจะดึงแบบเบาๆเงียบๆอ่ะถอยอ่ะถอยก็ว่าดิอยากลองก็10 ครั้งก็10 ครั้งพอมันตัดใจปุ๊บมันจะนั่งทันทีพอมันนั่งทันทีปุ๊บสิ่งที่คุณจะเห็นรอบแรกในการที่ผมสั่งคอยครับดึงซ้ายคุณจ้า แล้วก็หย่อน ให้หย่อนเสมอนะครับ เวลาผมคอยรอบแรกคุณจะสังเกตว่ามันไม่มองหน้าผมเลย เพราะความสนิทไม่มีไม่รู้จัก ความใส่ใจมองผมไอดอลไม่มีแต่พอผมทำครั้งที่2ต่อปุ๊บเริ่มมี ครั้งที่3ปุ๊บผมถอดสายได้แล้วสิ่งที่ผมกำลังบอกว่าเวลาที่น้องหมายังโอเคอยู่ ตอนปิดจบผมไปไกลขนาดนั้นถ้ามันไม่เห็นผมเป็นไอดอลมันจะไม่เดินมาหา
อ๋อ
นึกออกไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นคือทุกตัวที่มา test นะครับเวลาทำเจ้าของทางบ้านผมจะทำให้ดูว่าน้องหมาเนี่ยอยู่ในสภาวะเลี้ยงยากหรือง่าย ถ้าเราเอาเขาอยู่จริงๆอ่ะคุณจะเห็นอย่างที่ไอออก้าทำกับผมอ่ะเรียกปุ๊บมันจะไว้ใจมันจะมาแต่ถ้าหมาไม่ไว้ใจไม่เชื่อฟังหรือว่าเป็นหมาที่ดูเลี้ยงยากครับเรียกอ่ะ ในระยะอันสั้นที่เรา control อย่างเงี้ยเขาจะไม่เดินมาหาผมเสียงสูงอย่างที่บอกมัน bookmark ไว้อะมันจะบ้ายอจริงๆแล้วถ้ามุดอยู่ในสายครับเราควรคนถือสายควรจะเป็นคนสั่ง มันจะได้ชัดเจนถ้ามุดเราแย่งกันสั่งเนี่ยบางทีมันเหมือนทำตัวไม่ถูกพูดง่ายๆคือช่วยกันแหละแต่ว่าเราเหมือนกับกลายเป็นค่อมจังหวะแย่งกันสั่งเพราะว่าถ้าสมมติอ่ะมุนตรงนะถ้ามุดคุณพวกเอาคุณเอาไม่อยู่จริงนะ มันนั่งอย่างนี้นิ่งๆไม่ได้หรอก ถูกปะแต่เราต้องสังเกตหูนะหูสามเหลี่ยม แสดงว่ามันไม่ผ่อนคลายนะแต่หูขวากระดิกแล้วเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้มันจะอยากได้ไอ้ขนแมวตรงนี้ถูกไหมเนี่ยมันจ้องนะหูสามเหลี่ยมแต่ว่าอย่างน้อยอย่างที่บอกคือถ้ามันอยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าคุณจ๊ะมันถือว่าท่า standby ผมแค่สนใจว่าน้องหมายังอยู่ท่า standby ไหมจังหวะหนึ่ง control ได้ไหมแล้วเวลาถ้ามุดเขาไม่หลุดออกจากเนี้ยเขาอาจจะแบบ ดุกดิกดุกดิกนิดหน่อยแต่ยังอยู่ซ้ายอ่ะผมถือว่าเขาเรียนรู้ผ่านเรานะแต่เอาซะจริงๆที่ผมเห็นตอนเนี้ยจริงๆแล้วถ้ามุดอยู่สภาพอย่างนี้ที่ผมเห็นนะผมว่าจริงๆแล้วหมายอมคุณจ๊ะนะเพราะดูทรงหูนี่ปะผมมันจะเชื่อตัวหมามากกว่าตัวเจ้าของเรา จริงๆจริงผมไม่ได้บอกว่าเจ้าของเล่าผิดเล่าถูกนะแต่บางทีเราจะเล่าในมุมที่เราอยากเล่าอ่ะเราไม่รู้ว่าไอ้มุมอื่นเราต้องจำเป็นต้องเล่าไหมต่อให้เล่าอะไรมาก็ตามเนี่ยแล้วมันมาบวกกับตัวภาษาร่างกายของเขาอ่ะแล้วเขาโอเคอ่ะผมถือโอเคนะมันอยู่ได้เนี่ยแต่คุณแต่ไม่รู้ว่าเราดึงกับมันหรือเราบอกมันเนี่ย เราสม่ำเสมอขนาดไหนมากกว่าแล้วล่ะ ถ้ามันอยู่ไม่ได้เนี่ยมันเห็นคุณอาคนนั้นเดินอ่ะมันก็ลุกทุกทีสักพักคุณไม่ให้มันไปมันก็อยู่ที่เดิมไม่หยุดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหยุดเพราะคุณมีภาพจำว่าคุณไม่เคย control มันต้องฝึกให้มันชินในพวกเนี้ย
คอม
เดี๋ยวนะเรา list มานะเราครอบหมดเลย
ค่อมหมดเลยผมว่าปัญหา leash อะไม่ใช่ปัญหาหลักหรอกผมว่าจังหวะค่อมแล้วก็กินข้าว
เรื่องข้าวเลย
ไอ้กินข้าวเนี่ยผมว่า main เลยล่ะ